สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
วันนี้สดใสกับเราสองคนนะคะแจ๊กกะลีนแล้วก
ใช่ค่ะ น้องจุ๊บแจงค่ะ
็
พี่แจ๊กกะลีนค่ะ
โอ้น้องใหม่ไฟแรงนะคะ
ใช่ค่ะ
แม่จุ๊บเอาจริงๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบสามค่ะ
โอ้โห แข็งแรงมากแข็งแรงแบบนี้ต้องมีตัวช่วยที่ด
อืม ดีบีไนไงคะคุณค่ะรับประทานวันละสองเม็ดนะคะเป็นสมุนไพรถึงเก้าชนิดค่ะ
ี อื ม ค่ะ
บอกเลยโปรโมชั่นเด็ดมากๆ เสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณค่ะ
อืม ค่ะ
ซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีสองกระปุกแถมคอลลาเจนอีกห้าซองคุณจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบบาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้ม ซื้อสองกระปุกแถมฟรีสี่กระปุกแถมคอลลาเจนอีกสิบซองกาแฟกระชายขาวอีกสิบซองคุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อสี่กระปุกแถมฟรีแปดกระปุกแถมคอลลาเจนอีกยี่สิบซองกาแฟกระชายขาวยี่สิบซองคุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะเบอร์ขึ้นด้านล่างเรียบ่ร้อยแล้วค่ะหน้าจอเลยศูนย์
ใช นี่ไง ค่ะ
สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นะคะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได
ใช้
แอด่ไลน์มาก็ได้นะคะแอดมายาไลฟ์ค่ะมีขึ้นให้หน้าจอนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะจะพาไปดูว่าที่เจ้าบ่าว
ใครฮะ
ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแม่
อ่ะอ่ะ
บูมกิตก้อง
วี
เพราะว่าคนหลายคนเนี่ยแฟนๆเขาลุ้นกันเหลือเกินนะคะอยากให้เขาแต่งงานนะคะกับแบบหวานใจของเขาคุณกิฟต์กิฟต์ดารดานะคะซึ่งตอนนี้ก็แววว่าว่าจะมีข่าวดีแล้วนะคะเห็นบอกว่าพร้อมเปย์เพื่อหวานใจทุกอย่างเลยค่ะงานนี้นะคะจะเปย์อะไรบ้างแล้วโมเมนต์ที่เขาแบบว่าจะจะขอแบบแฟนสาวเขาแต่งงานเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะคบกันมานานแล้วแม่
ว้า ว ค่ะ อืม อ๋อ ใช่ค่ะ
สิบปีแล้วค่ะเอาเป็นว่าเราไปฟังสัมภาษณ์น้องบูมกิตก้องกันเลยค่ะ
โอเคก็ดูฤกษ์มาแล้วแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าก็มีก็มีให้เลือก ก็ด้วยด้วยเราก็อยากเลือกวันที่ดีที่สุดแล้วก็ พวกเราทุกคนพร้อมแล้วก็สะดวกที่สุดด้วยแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะแจ้งได้ภายในเร็วๆนี้แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนต้องบอกก่อนว่าเรื่องเรื่องของงานอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ คือเรา แต่งตามความต้องการของ ของผู้ใหญ่และ เราเป็นหลักตามความเหมาะสมและความสมควรซึ่งหนึ่งเลยคือ ต้องบอกให้รู้ก่อนว่าตอนนี้โควิดมันยังอยู่ใกล้ตัวเรามากแล้วก็ คนเป็นเยอะมาก ช่วงหลังเทศกาลที่ผ่านมา เปรียบเทียบจากคนใกล้ตัวบูมก็ได้คือยังเป็นกันเยอะมากเยอะเยอะเยอะจริงๆอาจจะเยอะกว่าเมื่อก่อนด้วยแค่อาจจะไม่ได้นับจำนวนหรือว่าไม่ได้ออกข่าวอะไรเงี้ย แล้วก็ นั่นแหละมันคือเรื่องของความปลอดภัย ของคุณพ่อน้องของครอบครัวน้องแล้วก็คุณพ่อบูมที่ป่วยอยู่ซึ่งแค่ท่านป่วยไม่สบายอ่ะก็ก็หนักแล้วอ่ะ คือถ้าท่านเป็นโควิดคือบูมไม่อยากจะคิดภาพนั้นเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะ งานก็ต้องอาจจะต้องปรับเป็นไปตามความเหมาะสมความปลอดภัยของของครอบครัวของคนในงานก่อนประมาณนี้คือบูมเชื่อว่างานแต่งงานของบูมอะมันต้องมีแต่คนที่บูมรักแน่ๆบูมถึงเชิญแล้วคนที่เขามาเขาต้องรักเราแน่ๆมันเป็นการรวมตัวของเอาความรักมารวมตัวกันอะแล้วสุดท้ายพอแยกจากกันแล้วเอาโรคไปติดกันอะเราทุกคนอาจจะไม่เท่าไหร่นึกออกไหมเพราะเราเต็มใจจะมาร่างกายเราแข็งแรงแต่คนที่นอนอยู่ที่บ้านที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาไม่ได้มาสนุกกับเราและร่างกายเขาอ่อนแอแต่เขาต้องมาติดจากคนที่มาแล้วภายในอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ถัดไปอ่ะมันเปลี่ยนจากความดีใจที่เขามาให้เราอ่ะกลายเป็นความเสียใจของครอบครัวนั้นครอบครัวเนี่ยผมรู้สึกว่าผมรับไม่ได้ผมก็ไม่ไม่ติดนะผมก็ยินดีที่จะถ้าถ้าแลกกับความสุขของแค่ผมกับน้องกิฟต์ซึ่งน้องเข้าใจได้อยู่แล้วแล้วต้องมาอยู่บนความทุกข์หรือความเสี่ยงที่มันเกินไปไม่เป็นไรก็เพราะว่าผมกับน้องคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้วมันเลื่อนได้ไม่มีปัญหาเลยชีวิตของคนที่เรารักสำคัญกว่าโอ้น้องชอบเลยครับพอทุกอย่างมันจะได้เป็นไป
ตามที่เขาต้องการ
ทุกเซนติเมตร เป็นไปตามที่น้องวาดไว้หมดทุกอย่างพอทุกอย่างน้องเขาเลือกเองจริงแล้วก็ทำเองหมดทุกอย่างจริงแหวนวาดเองออกแบบเองชุดออกแบบคุยกับดีไซเนอร์เองทุกอย่าง
วันแต่งงานน่ะเหรอ
ใช่ครับคือเพชรหาหาเจอเป็นจำนวนเป็นสีที่น้องอยากได้ที่ที่นู่นที่อเมริกาแต่ว่าวงคือวาดเองแล้วก็มาประกอบ
ไอ้ไอ้วงเข้าใจได้แต่ทำไมเพชรจะต้องไปตามหายังจะถามตามหาดราก้อนบอล
ทำเอง มันหายากที่จะได้กระดัดแล้วก็สีใช่หายากหายากมาก
ทำเออทำไมเขาถึงต้องเขา คือในสิ่งที่เขาอยากได้อยากในฝันของเขาหมดเลย
ๆใช่ ก็ใช้เวลาเกือบเกือบสองปีกับเม็ดนี้ที่ของของเขา
โอ้ และถามเรื่องสมุดราคา
ก็ได้เรื่องอยู่นะ <laughs> ก็ ใช่ก็ก็ก็ประมาณหนึ่ง
เพราะว่ามันเป็นการดีไซน์ขึ้นมาเองทำใหม่ขึ้นมาเองถ้าเป็น
อ๋อตัววงแหวนไม่ก็ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้แพงขนาดนั้นใช่ก็เป็นดีไซเนอร์
แล้วเพชรน่ะตัวเพชรน่ะ
เพชรก็ก็ก็ไม่ก็ก็ประมาณหนึ่งครับ
เขาให้ไม่ให้ความหมายไหมกับการความพยายามของเขาในครั้งเนี้ยหรือแค่ความชอบ
ก็อย่างที่บอกว่าว่าเขาอยากได้อะไรที่มันตรงที่เขาอยากได้ทั้งหมดแล้วก็ด้วยเรื่องเลขศาสตร์ครับเลขศาสตร์ตัดสินใจโอนเงินครับ
ว่าแล้ว
<laughs> คือจริงๆจริงๆก็ตลอดที่ผ่านมาเราความสุขของผมก็คือได้เห็นเขาได้เลือกได้ใช้ในสิ่งที่เขาชอบได้คือง่ายๆคือได้เห็นเขามีความสุขอะเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เขาเลือกมันต้องดีที่ที่สุดเสมอเพราะเขาเลือกสิ่งที่ดีที่ที่สุดมาเสมออยู่แล้วอะไรเงี้ย
โหย
เราไปงานแต่งเขาเลยนะคะคุณแม่
เป็นผู้ชายที่น่ารักมากอ่ะ
ใช่อบอุ่นมาก
ไม่อยากให้ผู้ชายตามใจอ่ะเลือกเพชรเอง
อืมแล้วแม่แต่งตอนไหนเนี่ยแม่
ว่าอุ๊ยอุ๊ยแรง
ตอนไหนอะ
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวบอกสิ
หัวเราะ แม่หัวเราะกบเกลื่อนมาก
เดี๋ยวบอก <laughs> เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
อย่าลืมชวนหนูนะ
เดี๋ยวบอกไม่ลืมหรอกแจ็คต้องมานะ
ตีมเติมใช่
ต้องมาแบบสวยๆเลยนะ
แล้วเพื่อนเจ้าบ่าวอายุเท่าไหร่คะ
ไว้ตายแล้วแม้เด็กๆก็มี
อ๋อ
แม่
ได้ได้ได้ไปอยู่แล้วงานแต่งแม่จูแห่ขันห่มากเลย
ใช เออเรานี่นะเราไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวสิ
แม่มีแห่ขันหมากไหม แม่มีมีแห่ขันโอเค
มีสิต้องมีสิแก่ขนาดนี้แล้ว
นัดเลยโอเคโอเคโอเค จ้ะ
อ่ะสำหรับน้องคนนี้นะคะ น้องเพลงขวัญค่ะชมนะคะ
อืม
ร่วมงานครั้งแรกกับน้องเอสเธอร์
อ๋อเพลงขวัญช่องวัน
ถูกต้องค่ะดวงใจจอมกระบี่ค่ะชมว่าอุ้ยน่ารักคุยเก่ง
ค่ะ อืม
คุยง่ายอยู่ง่าย ๆนะคะ เป็นคนรับฟังที่ดีรวมถึงนะคะเขามีไลฟ์สไตล์หลาย
อืม
ๆ อย่างคล้าย ๆ กันเขาก็เลยบอกว่ามันจูนกันติดแล้วแบบมันคลิกกันได้อะรวมถึงนะคะ
ค่ะ อืม
งานนี้เขาได้กลับมาร่วมงานกับน้องไบรท์นรพัฒน์นะคะ เพื่อนรัก เขาบอกว่าการเข้าซีนกันเนี่ย แค่มองตาก็รู้ว่าจะเล่นจังหวะแบบไหน รวมถึงหมอเหน่งด้วยนะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้เขาบอกว่าเป็น romantic comedy ค่ะพลักดราม่าบ้าง
อืม
เรื่องนี้เขาทำการบ้านขนาดไหนสนุกสนานในกองถ่ายยังไง เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ กับน้องเพลงขวัญค่ะ
ก็ถ้าผลงานชิ้นที่แบบจะได้ดูเร็วที่สุดก็คือเรื่องดวงใจจอมกระบี่ค่ะ จะ on ประมาณปีนี้แหละ ใช่ใช่ค่ะ ใช่เราจะเป็นคน modern ละ เราจะเป็นแบบว่าคนในปัจจุบันอะไรเงี้ย แต่ว่าจะมีฝั่งผู้ชายฝั่งพระเอกอะไรเงี้ยจะข้ามมา ใช่ อีกแล้วทุกปีเลย ถือว่าเหมือนเป็นธรรมเนียมว่าเราต้องเจอกับไบร์ททุกปี ใช่ ดีใจมาก เพราะว่า คือดีใจอยู่แล้ว เพราะว่าสนิทกันแล้วก็ได้ร่วมงานกันอีก แล้วก็รู้สึกอุ่นใจแล้วมีเพื่อนอยู่ในกองอะไรเงี้ย แต่คนอื่นที่เป็นหมอเหน่ง เราก็เคยร่วมงานด้วย แล้วก็มีพี่เอสเธอร์ก็น่ารักมากๆ ซึ่งซึ่งเป็นการร่วมงานด้วยกันครั้งแรก พี่เอสน่ารักมาก คือเขาเป็นคนง่ายๆ น่ารักคุยง่าย คือคุยอะไรกับเขา เขาก็จะรับฟังเราตลอด เขาจะเป็นคนแบบเงียบๆ เราเนี่ยจะเป็นคนชวนเขาคุย ใช่ ใช่ คือในในเรื่องเล่นเป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า พี่เอสก็มีความคล้ายเราบางอย่าง ด้วยความชอบ ด้วยไลฟ์สไตล์การแต่งตัวอะไรเงี้ย เราก็จะแบบเอ้า เหมือนกันเลย คือมีเสื้อผ้าเหมือนกัน มีรองเท้าเหมือนกัน มันจะมีครั้งหนึ่งที่เหมือนนัดกันนอกรอบ นัดไปซ้อมอะไรสักอย่าง แล้วก็แต่งตัวเหมือนกันเลย คือแบบเหมือนเป็นแบบ destiny เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ soulmate อ่ะ เออ ใช่ประมาณนั้น ก็จะได้เห็นความวุ่นวายว่า คนที่เคยอยู่ยุทธภพจะย้ายมาอยู่โลกของเราได้ยังไง แล้วก็จะต้องเป็นคนช่วยเขาเป็นคนแบบดูแลเขาก็จะมีความสนุกเกิดขึ้น แล้วก็จะได้เสียงหัวเราะจากพวกเราแน่นอน เพราะว่าเป็นละครแบบมีความ comedy โรแมนติกน่ารักน่ารักค่ะ ใช่ ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเพลงได้เล่นดราม่าตลอด แต่พอมาเรื่องนี้ก็ได้เล่นเป็น modern มากขึ้น แล้วก็มีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มมากขึ้น ก็สบายตัวขึ้น <laughs> แต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดที่ว่าแบบ ด้วยความที่พอมันเป็น comedy เราก็จะต้องหาจังหวะหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ก็ไม่ได้ comedy จัดก็จะมีความซีเรียสอะคือก็ก็เป็นเหมือนอีกประสบการณ์หนึ่งที่เราไม่เคยได้ทำแล้วเราได้ทำในเรื่องนี้ มันจะมีจังหวะที่อะถ้าสมมติเพลงกับไบร์ทอย่างเงี้ยก็จะก็จะง่ายนิดนึงด้วยจังหวะโบ๊ะบ๊ะแต่ว่าถ้ากับคนอื่นก็อาจจะต้องจูนนิดนึง แต่ก็จะมีพี่หวอที่เป็นผู้กำกับก็จะคอยช่วยดูว่าอันไหนมันมากไปอันไหนมันน้อยไปอะไรเงี้ยติดใจสนุกด้วยความที่เป็นแฟนตาซีที่แบบ มีพลังขึ้นมาแล้วก็อยู่บนโลกความเป็นจริงอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์สำหรับตัวละครแล้วก็ตัวเราด้วย
ค่ะ
พักพักจากดราม่ามารับโรแม่นติก
ใช
comedy นะคะ ก็แบบว่าได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้แบบว่าเล่นละครกับเพื่อนรักไง
อืม ค่ะ อ๋อมันเป็นละละครแนวจอมยุทธนะแม่
เออ ใช่ค่ะ
แบบว่าใส่แบบว่าเป็นจอมยุทธมีกระบงกระบี่ผมยาว
โอ้ มุ้ยก็น่าสไตล์จีนๆนิดนึงนะคะ
ตลก ใช่นะคะ